โอ้โหนี่ไงโดนจนได้ จิบหัวเนียนโอ้ย
ใหญ่นิดเดียว
จิบหัวเนียนครับสับประหลาดครับ บริษัทเมโทรสิงโตเห่าพระเอกขี่เต่าตกเขาตายภูมิใจเสนอ นิกอาร์มันโด ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับสำหรับนักตกปลาทุกท่านนะครับจะเจอผมทริปนี้นะนิกอาร์มันโดนะครับก็พามาตีปลาจิบที่ เขื่อนกระเสียวนะครับ ก็ปลาจิบที่เขื่อนกระเสียวเนี่ยปัญหาก็คือว่าจะเจอพวกช่วงลมนะครับผมปลาขึ้นเต็มเลยนะครับจะเจอลมนะครับก็จะตีแล้วแต่นะครับแล้วแต่โชคว่าใครมาจังหวะดีก็ไม่เจอลมใครมาจังหวะไม่ดีก็เจอลมนะครับแล้วแต่นะครับวันนี้ก็นะเช้าๆนะครับ คันที่ผมใช้เลือกใช้วันนี้ก็เป็น Air Gear Overset Mark II นะครับปลาขึ้นเต็มเลยนะครับ แล้วก็สายนี่เป็นถัก 12 นะครับของ Armando นะครับถัก 12 PE 3 รอบเป็น Dark Devil นะครับตัวนี้นะฮะแข็งแกร่งทนทานกำลังเบ็ด8กิโลนะครับตัวนี้นะฮะเหยื่อที่ใช้ก็เป็นบัตโดนะครับมีทั้งใบน้ำแล้วก็ใบเคาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมผลงานกันว่าคันลอกสายเหยื่อเนี่ยจะมีผลงานให้เราดูมากน้อยแค่ไหนสำหรับบัตโด Mark II นะครับ Full Option เฉียบ
ไม่มีไม่มีไอ้นั่นไม่มีต้นไม้จับ ไม่มี
โดนไหมจับโดนไหมโตไหม นั่นไงกูบอกแล้ว
นี่
ไง กูบอกแล้ว เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มีที่อะไรวะ
มองไปนี่ตรงข้ามต่อ
นี่ไง
โอ้ย เอา
โอ้โหไอ้เหี้ยหลุด
ไม้เยอะ วิ่งตามมันนี่นะไม่ขึ้น
กัดแล้วเห็นไหม
โอ้โหไม่โดน ซ้ำนี่ซ้ำทีนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปั๊บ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 
ถ้าหมุนอย่างนั้นน้อยจะกินเลยนี้ นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วครับ
เอ๊ะ
โดนแล้ววิ่งเหรอ วิ่งครับปลาป่าตอนเช้า
น้ำเดือดน้ำเดือด
เหมือนปลากระพงเลยน้ำเดือดอะ
เฮ้ยโอ้โหนี่กัดข้างเรือนี่โอ้โห
โอ้โห โอ้ยเป็นปลาป่าจริงๆเลยพี่ปลายังไม่ดำเลยอะ ไซส์
ใส่ห้าวใส่ห้าว
ไปข้าว
ไซส์5พี่ นี่ครับ ปลาป่าครับตัวนี้ เพราะว่าผมตีตอนเช้าเนี่ยนะครับตีตอนเช้าเนี่ยต้องใช้ที่เสียงนะครับเพราะว่า เรียกมันขึ้นมานะครับเรียกมันขึ้นมามันกัดหลายทีนะมันกัดไม่แม่นเพราะว่ามันไม่เห็น มันกัดที่เสียงนะครับบางทีเมื่อกี้ ผมตีไปแล้วก็พอกอเข้ามาปุ๊บเนี่ยปลามันกัดที่หลังเหยื่อนะครับ นี่ครับ ไซส์2 โลครึ่งได้เกือบ3 โลอ่ะเข้าเบ้าตาเลย2 โลครึ่งได้ครับตัวนี้ นี่ครับ สวย บัตโด Mark II Full Option เฉียบตัวนี้เป็นใบเคาะ โอ้โดนแล้วโดนแล้วโอ้คราวนี้เกี่ยวมา เกี่ยวมาเกี่ยวมา เอาไม่มาเกี่ยวมางัดเข้าไปปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันวิ่งไปงัดอย่าให้ออกอย่าให้ออกงัดขึ้นมางัดขึ้นมาเดี๋ยวติดกิ่งไม้ ยังอยู่ปางอยู่ปล่อยมันไม่เป็นไรสายเหนียว ปล่อยมันไม่เป็นไรปล่อยมันสายเหนียว งัดขึ้นมางัดขึ้นมา จัด บัตโด
บัตโด คัน Overset นะคะ รอก Dark Devil
เอา
Yes
อ่ะ
กระเสียว ปลาจิบ คันที่ใช้วันนี้นะคะ Overset Mark II ติดป่าติด ต้นไม้เมื่อกี้นี้ก็งัดสบายเลย รอก Dark Devil ค่ะ ชุดนี้สุดยอดต้องลองนะ บัตโด
อุ้ย จิบเหรอ
จิบ
นี่ไง โดนของเราที่อย่างนั้นน่ะ ไม่โดนของเรานี่ ปลาแย่งครับปลาแย่ง
เรียกนางมาให้
<laughs> ปลาแย่งเมียครับปลาแย่งเมีย ปลาจิบนะครับ กินของกินใบน้ำไม่โดนนะครับมาโดนใบนี้นะครับ 3-4 โลนะครับ
สี่เลย
ดูดเลยครับ ปลาแย่งซีนเมียครับ <laughs> ไซส์3 โล ไซส์3 โลครับปลา
นี่
ครับปลาแย่งซีนเมียครับ อย่าบอกเขานะอายเขาไตห่ามองปลาจิบไม่เห็นเมียเห็นปุ๊บตีปั้ง <laughs> โดนเลย ตัวนี้เป็นใบเคาะนะครับ กินลูดฉีกปากบนเลยนะ มันเคยจะม้วนแบบนี้ อย่างเดียวด้วยเดี๋ยวแป๊บนะครับ
มองไม่เห็นนะ
หลุดไปแล้วนะครับเหยื่อหลุดแล้ว นี่ครับ ตัวนี้เลยไซส์สัก3 โลได้ครับตัวนี้6 ปอนด์3 โลพอดี นี่ครับบัตโต้ ใบเคาะนะตัวนี้ คันก็เป็น Air Gear Set Mark II รอกเป็น Dark Devil สายนี่ใช้ถัก 12 PE 3 นะครับโฟใช้ 50 ปอนด์ของ Armando นะครับ บัตโต้ Mark II Full Option เฉียบ พี่เชื่อไหมถ้าลมนิ่งๆเนี่ยตีไม่ทันเลยนะ <laughs> นี่เห็นมั่งไม่เห็นมั่งอะเนี่ย เฮ้ยทำไมวะมันทำไมมันกัดไม่โดนวะ เหี้ยขึ้นกัดเม็ดด้วยจัดนั่นไง ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหเหี้ย โอ้โห เอา โหดเหรอมึงโหดเหรอ เจอบัตโดเข้าไปโอ้โห โหดเหรอมึง โหดเหรอ โดดกัดอย่างกับลูกคอก ขึ้นแรงไม่น่ากัดเลย ใบเคาะเข้าไปครับ เต็มหน้าเต็มตาเลย แรงดีจริงๆแรงดีจริงๆ โอ้ ใบเคาะครับ ตามันดำหมดแล้วแล้วดุมากนะครับตอนนี้ช่วงนี้คือกระเสียวนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้รีบมาเลยนะครับไต่ไก่นะครับ ก็เบอร์โทรก็เดี๋ยวผมทิ้งให้อีกทีแล้วกันหรือว่าก็ inbox ถามผมได้นะครับ นะ ตัวนี้ก็3 โล 3 โลกว่านะครับ กิน ใบเคาะนะครับบัดโด นี่ครับชุดนี้เลยเขาอยู่แน่นอนครับวัดจังๆเต็มคำนะครับหมดสิทธิ์หลุดกระโดดกลับต้มแล้วก็แบบแล้วก็ซ้ำอีกทีนึงนะ ยอดครับฝากไว้ด้วยครับบัดโด Mark II Full Option ใบเคาะ
ฟองพ่อตึง
ไหนนะ
อู้ยรับมา
เดี๋ยวรอมันขึ้นตีใส่แม่งเลย
ต้องที่เลยฟอง
โอ้โหนี่ไงโดนจนได้
อยู่ที่วัดเลย
จิบหัวเนียนโอ้ย
ใหญ่นิดเดียว
จิบหัวเนียนครับสับประหลาดครับ โอ้ยโอ้โห เนี่ยข้างล่างมันเป็น กิ่งไม้นะครับ จิบหัวเนียนเลยนะ ติดกิ่งไม้ด้วยติดปลาด้วย เดี๋ยว โอ้ย นะครับ ติดกิ่งไม้ด้วยนะ โหเสี่ยงขาดมากเลยอะ กิ่งไม้หักแล้ว เดี๋ยว กิ่งไม้ไม่หลุดด้วย กิ่งไม้ไม่หลุดว่ะเดี๋ยว ทะลุครับไม่ต้องห่วง
ซ้อมเลย
เดี๋ยว
จริง
ต้องหักกิ่งนี้ออกก่อน หมดสิทธิ์ไม่หลุดไม่หลุดหมดสิทธิ์ เขียวปื๋อเลยตัวนี้ 5-6 โลอะตัวเนี้ย โอ้โห yes โอ้โห ตัวนี้เกือบปาดมีแน่นอนครับตัวเนี้ย ช่าง gripper เลยโหตัวนี้ยักษ์จริงๆครับ นี่ดูนี่ เดี๋ยวนะครับสักครู่ เข้าเต็มเงี้ยงเลยนะครับบัตโดนะครับเป็นเสียงเคาะนะ จิบโผล่หัวเนียนๆเลยนะ เจอบัตโดนี่เรียบร้อย โผล่นิดเดียวนะเมื่อกี้นะ ตรงนี้ต้องมี8โลครับตัวเนี้ย นี่นะครับแป๊บหนึ่ง มันม้วนกับไอ้สวิง สี ดำเขียวนะตัวนี้คิดว่าดำเขียวแล้วกัน เต็มสองเต็มจมสองเขี้ยวนะครับหมดสิทธิ์หลุด นี่ <laughs> ดีใจจังเลยรู้แล้วอยู่ตรงไหน
รู้แล้ว
<laughs> ดีใจจังเลย โหตัวนี้ต้องมี8โลมีแน่พี่ มีไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ย 7-8 อะตัวเนี้ย ใหญ่มากอะ เดี๋ยว เอาออกไม่ได้เลยนะม้วนติดไอ้นี่อยู่ หมดสิทธิ์หลุดอะ ตัวนี้จมเข้าสามเหลี่ยมอะหมดสิทธิ์เลยอะ ออกโอ้ ตัวนี้ดูนี่ อุ้ยไอ้ยักษ์แห่งกระเสียว เดี๋ยว7 กิโลครับ7 กิโล โหใหญ่จริงตัวนี้เห็นไหม ปลาจิบ โห สุดยอดย่า ทำได้แล้ว โอ้โหนี่แต้มที่เท่าไหร่วะ4 หรือ 5แล้วก็ครับโอ้โหนี่ครับใช้เป็น a g e l Set นะครับ Mark II แล้วก็ เป็น Dark Devil นะครับสบายๆแต่วันนี้ผมใช้เป็น เปลี่ยนมาเป็นนี่ฮะถัก12นะครับ P3 โฟนี่แค่50 ปอนด์นะครับของ Armando นะครับ สุดยอดครับ ใหญ่จริงๆย่า โอ้โหกัดอยู่หลายทีไม่โดน โดนจนได้ หมดสิทธิ์ครับ โอ้เซ็ตไป ดำปีเลยนะตอนนี้ ไม่ดำเท่าไหร่ โอ้โห ซัดตั้มสามทีนะครับตรงนี้ แต่จะมาได้ กัดไป5 เที่ยวนะเมื่อเช้าอ่ะ5 เที่ยวแล้วแบบ ไม่โดนนะตรงอยู่นะฮะ ปลา โอ้เสียงน้ำครับ ปลาแรงมากนะ ปลาฤดูนี้ครับแรงมากดำแล้วนะฮะ ไอ้ โจ้เฮ้ย ไก่กระเสียวเอาเฮ้ยสวิง
ก็พี่เอาสวิงขูด
ผิดด้านผิดด้าน เอ้ย ไก่กระเสียว อุ้ย4 โลได้เลยตัวเนี้ย วนบึ๊บเลย
น้ำมา
เช้ากัดไป 4-5 เที่ยวนะไม่โดนนะ วนบึ๊บเลยนะ เกือบ9 ปอนด์9 ปอนด์4 โลกว่า กิน บัตโดใบน้ำนะ ดำจะดำแล้วครับปลาจับคู่แล้วจะดำแล้วครับนี่บัตโดใบน้ำ นี่ครับ นี่เลยชุดนี้ นะครับก็สลับกันใช้ไปนะครับสำหรับ dark ก็ได้นะครับแล้วก็เป็น พิเทคคอบบ้า limited ครับสายมาโด PE 3นะครับถัก8อันนี้คันไอเกียวเซตเอาอยู่ครับวัดทะลุเลยฮะเนี่ย เกือบกระจังหน้าเลยสุดยอดครับบัตโด Mark II Full Option เฉียบ ไอ้เหี้ยตีในป่าจังหวะที่มันขึ้นในป่ามันน่ากินเว้ยเพราะมันลงช้าจริงจังหวะขึ้นในป่าโคตรน่ากินเลยเดี๋ยวมันต้องมีสักตัวหนึ่งแล้วก็จะติดป่าแล้วก็จะหลุดไม่หลุดก็ขาดคอยดูดิ
ก็ยังถือว่าได้กัด
ไม่เชื่อก็คอยดูดิอ่ะดิ
ก็ยังถือว่าเราได้งัดถูกไหม
ใช่
เออเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยไม่ได้งัดเลยติดปลาเปล่าๆสวยเลยนะ
โอ้โหเหี้ยตัวนี้ โอ้โหหัวไม่โอ้โหเหี้ยตามมันกัดไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ โอ้ย
ตาม ตามมา
โหหลบทำไม่ทัน โอ้โห
มันตามมากูเห็นน้ำมันนูนอยู่ที่แรกอ่ะนี่ มันตามออกมามันตามมากูเห็นน้ำมันนูนเห็นหัวหันหัวกลับอยู่
ใช่ไหมพี่
แวบไป
ใช่ ผมก็สองจิตสองใจไง ไม่ขึ้นเหมือนไอ้ตอนเมื่อกี้ที่เราอยู่
อืมไม่เห็นอีก
โอ้โห ออกไหมออกไหม
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ได้เลย
ออกไหม โอ้โห
โอ้ย
ใครตะใคร
เอาไงออกได้
ใหญ่
โหดูดึง
ใหญ่ครับ
เดี๋ยวลากออก
ไข่ตรงนี้
ออกไหม
ใครเก่า
อุ้ยติดไข่แล้ว
นี่ไข่เก่าติดไหม
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้โหไข่เก่า
ใหญ่ตรงเนี้ย
โอ้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้
ตีแม่งข้างหน้าเรือเลย
โอ้โหตี
ทำกันอย่างนี้ก็ได้เลยวะ
ในป่าก็ได้เหรอตี
โอ้ยเฮียติดแล้ววะ
ติดปะติดไข่ปะพี่
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
อะไรจับ
ออกแล้ว โอ้ย 4-5 โลอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เช้านี้โอ้ย ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ เหวี่ยงมาเหวี่ยงมา
โอ้โหดังเช้าเลย
หัวตีไต่ป่าเฮียกระโดดกัดต้องเนื้อแม่นด้วย
เออ
ทำกันอย่างนี้ก็ได้
เออ
บอกแล้วมันหลักอามันโด หลักตัวนี้มันหลักอามันโดยอมแล้วมึงไปเลย
โอ้โห
อุ้ย
ไม่เข้า
ไม่เข้าไอ้เฮียเต็มหวิง
วิ่งเล็ก
สัตว์เต็มหวิง
วิ่งเล็ก
หวิงเล็กไปเลย เต็มหวิงโอ้ไม่เข้าอีก
พี่สอนตัวดิสอนตัวเลยงั้นนะ
ลุกไม่ต้องกลัว เต็มหวิง
โอ้โห
เต็มหวิง
โอ้โห
เฮีย5 โล 5-6 โลมีแน่ตัวนี้
วิ่งเล็กเลย
โอ้โหสวิงเล็กไปเลยครับตีเมื่อกี้อาจจะจับไม่เห็นนะพอดีผมจอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วขึ้นประมาณห่างผมสัก น่าจะประมาณสัก2 เมตรตีไปกะไม่กัดนะครับกะไม่กัดนะตีไปก่อนตีไปลากสุดพอดีตุดตรงวงพอดีแล้วก็โดดกัดปั้มเลยนะ เป็น หายใจแป๊บนึง <laughs> เหนื่อย เต็มหวิงเต็มหวิง ยืมคำพี่พีมาใช้หน่อยหนึ่ง <laughs> เต็มหวิงเต็มหวิง
นี่ก็ทำนี่แล้วไข่เก่า
โหพอกัดนี่รู้เลยว่าใหญ่แน่
หันไปทีนี่เห็นไอ้นี่แล้ว ป่าสั่นแล้ว
น่าจะมีประมาณสัก5 โลแล้วกัน กะไว้ก่อน5 โลเดี๋ยวดูเดี๋ยวชั่ง gripper ดู
ตอนนี้ ผมทำป้ายไว้เยอะเลย
บอกแล้วว่ามาตรงนี้มัน หลักอาร์มันโด
ผมกระจายที่เขาทำป้ายอ่ะ
ดูหัวนี่ ดูหัวนี่ ดูหัวนี่
แต่ผมเอาไม่ได้อ่ะ ใหญ่เลย
คันเจอ เต็มวิ่งไหมดูที่เต็มวิ่งไหม
โอ้ย คันพี่คันเด็ด
มีหกขึ้น
สบายทีปลายคันหัก
7 โลครับ14 ปอนด์7 กิโล
โอ้โห
โอ้ใหญ่
ผมอ้วนอ่ะ
กินไอ้นี่นะครับเป็นใบน้ำนะ พอเช้าๆเนี่ยปลาที่เนี่ยคนเริ่มตีเยอะแล้วแล้วผมกลัวว่าเสียงดังๆมันจะตื่นนะครับเลยใช้ใบที่เรียกน้ำตีนะครับเช้าๆนะครับ เต็มวิ่งนะครับตัวนี้
เดี๋ยวไหนวะ โอ้โหไม่มีที่ สุดเลยนะ
7 กิโลนี้เอาอยู่สบายๆสำหรับ รอกตัวนี้นะครับ Dark Devil สายมันโด PE 3ถัก 9 นะครับ คันนี้เอาอยู่สบายนะครับเมื่อกี้ จริงๆแล้วถ้ามองเมื่อกี้เนี้ยถ้าเกิดว่าสายไม่แน่นหรือว่า คันไม่ดีนะครับเพราะมันกัดหัวเรือ นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยครับมันเป็นป่าแบบนี้นะต้องวัดและจูงออกมาให้ได้นะครับ control ปลาได้ดีนะครับสำหรับคัน overset นะครับรอกก็ใช้ได้นะครับถึงกับเบรกออกเลยนะครับเบรก8 กิโลออกอ่ะผมรู้เลยว่าต้องใหญ่แน่ตัวนี้นะครับ ดูจากเทียบจากขานะ ดูนะครับ ใหญ่ ใหญ่จริงนะครับตัวนี้เดี๋ยวกล้องอยู่เฉย ใหญ่จริงๆนะตัวนี้ เช้า ใหญ่ ใหญ่จริง ใหญ่ สุดยอดครับ ยอดนะ บัตโด Mark II Full Option เฉียบ ครับก็วันนี้ก็คงพอเท่านี้นะครับเพราะว่าลมแรงด้วยนะครับแล้วก็อากาศร้อนด้วย นะฮะก็วันนี้ได้ทั้งหมด7ตัวนะครับได้สปินโดไป2แต่สปินโดเนี่ยยังไม่ให้ดู นะครับเดี๋ยวเจอกันในทริปหน้าสำหรับสปินโดนะครับ ก็ได้ปลาจิบเนี่ยกิน รู้สึกจะเป็นใบน้ำเนี่ย3ตัวแล้วก็เป็นใบเคาะ3ตัว นะครับสำหรับบัตโดนะครับ ก็ ใช้ปนๆกันสำหรับคันกับรอกนะครับรอกเนี่ยคือคันเนี่ยเป็น Overset Mark II อยู่แล้วนะครับก็เป็น PE ถัก 9 กับถัก 12 นะครับก็ใช้รวมๆกันก็เป็น Dark ด้วยใช้ Dark ด้วยแล้วก็ใช้ Fitech Cobra Limited ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ผมน้านิคอาร์มันโด้ก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วจะเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับแล้ว